เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองครับผม เอาละจากคราวก่อนที่เราได้ทำการจัดการ Challenge ธรรมดาไปแล้ว ด้วยทีมที่ใช้ตัวน้ำแข็ง ทีนี้นะครับก็จะเหลือด่าน เจ้า Advanced Challenge นั่นเองนะ จะเป็นความท้าทายระดับสูง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะสามารถที่จะชนะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูซิ Whole Dollar เวอร์ชัน2นะครับ มีให้เล่นได้แค่ 3 ตัว เดี๋ยวดูซิ มีเงินให้ 24,000 ไอ้ 2470 Bloon Speed โอ้ทุกตัวโดน nerf หมดเลยอะเนี่ย ให้เล่นด่าน 90 ต้องสู้ DDT ได้เหรอ อย่างดีที่ให้ Village มา Village Hero ผมว่าเงินแค่นี้ไม่สามารถที่จะอัพ hero ได้เป็นเลเวล 20 หรอก เพราะถ้าอัพได้นะผมว่าชนะเลยอะถ้าอัพเขาเป็นเลเวล 20 ได้ชนะเลย แต่เขาให้เราเล่น tier 4 Bomb Shooter เหรอ Bomb Shooter เข้าไปดูในเกม เดี๋ยวเรารู้ โอเค แต่เรามีเงินแค่ 20,000 กว่า รู้เขารู้เราขอดูก่อนว่ามายังไง โอ้เป็นเหล็กพังตัวหรือเปล่า พังตัวไหม อยากรู้ว่าพังตัวไม่พังตัว พังตัวครับผม แหม ถ้าพังตัว Birdie Stuff ไม่ แต่มันให้ Village มา โห regen เหรอน่ะ อ๋อ มันเรายังตีมันไม่พังเพราะมันเสริมเหล็ก โอเค ด่านนี้ให้เราสู้กับทุกอย่างที่เป็นเหล็กครับ ทุกอย่างที่เป็นเหล็ก ผมว่า sniper มีพลังไม่น่าพอแต่ลองดูก่อนได้ เพราะว่า <coughs> ขออภัย ด่านนี้มันให้เราเล่น 3 ตัวสินะ วิเลจให้สายล่างมาป่ะเฮ้ยวิเลจให้สายล่างมา ขายได้ไหม ขายได้ด้วย โอ้ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเงินมันพอผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้ว ต้องทำให้เขามองเห็นพังตัวครับ เพราะ sniper ตัวนี้ตีพังตัวบอเป็นเนาะ แล้วก็อัพให้โจมตีได้เร็วขึ้นครับ อย่างอื่นไม่จำเป็นแล้ว ลองดูสิ นี่ตัวเหล็กยิงได้แบบสบายใจนะ <coughs> แต่รู้สึกว่าไม่น่าได้ เพราะขนาดแค่ตัวเหล็กยังมาได้ขนาดนี้ และถ้า DDT มาล่ะ นั่นแหละ 3 4 5 6 7 8 มันต้องยิง 8 นัดเนี่ย ไม่พอ ผมต้องมี stun slow หยุดมันสักหน่อย มันเกือบจะพอ โอเคป่ะ มันเกือบจะพอแต่มันไม่พอครับ ถ้ามี stun สักหน่อย ถ้า hero จะอัพความสามารถให้มี stun แต่ผมว่า cooldown มันไม่น่าจะนาน มันไม่น่าจะเร็วพอ เอางี้ผมลองเปลี่ยนเป็น hero ครับ คู่กับ sniper คู่กับ sniper ไม่ใช่นายอันนี้ โอเค เอาให้มองเห็นพรางตัวเหมือนกันแล้วก็ยิงเร็วด้วย ตามนี้ครับ sniper up ให้เต็ม เงินที่เหลือลง hero ให้หมดเลย นี่มีความสามารถในการยิง ผมรอ DDT เฮ้ยแย่แล้ว hero ทำให้เกิดเรื่องแย่ขึ้นครับ มัน regen stun บ้าพอมัน regen แล้วยิ่งแย่ครับ ถามว่าโดยรวมมันดูดีขึ้นไหม มัน stun ได้แค่ครั้งเดียว ผมว่า ไม่ ลองเปลี่ยนเป็น mortar ที่ไม่ได้ถึง tier 4ดีกว่า เสียดายมาไม่ถึง tier 5 Signal Flare Body Stuff ไม่เอาผมว่าต้องเป็นสายกลางอันนี้เงินมันน่าจะยังได้อยู่ วางตรงไหนก็ได้ ลองดูก่อนแล้วกัน ผมว่าเซตตรงนี้น่าจะดี เอาเป็นยิงเร็ว แล้วก็เอาใช้ เอางี้ผมไม่อัพล่าง ผมอัพบน แล้วผมทำให้มันมองเห็นพรางตัว เพราะผมอยากได้ Balloon Buster ครับทำให้เขามองเห็นพรางตัว นี่มองเห็นพรางตัวแล้วยิงเร็วขึ้นด้วยอ่ะผมเหลือเงินอยู่ 6,000 กว่า 6,000 กว่าเดี๋ยว ผมยึดติดกับ sniper เกินไปไหมเนี่ย แต่ลองดูอีกทีนึงนะเอางี้ sniper เดี๋ยวยิง strong แล้วกัน เน้นยิง DDT โอ้ยใช้เงินเกือบหมด อาจจะใช่ก็ได้นะทุกคน เอางี้ผมตั้งให้ด้วยอ่ะ ผมเล็งเอง บ้านอ่ะมันหนี ตรงนี้แหละดีละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอกด skill ยิงมัน sniper ไม่ผมต้องเล็งมัน บ้านะ ยิงเร็วแล้ว แต่ได้ไหม พอดี yes mortar พิฆาตมารต้องทีมนี้สินะ mortar พิฆาตมาร mortar เวลากด skill แล้วมันกลายเป็นยิงเร็วปี๊ดเลยนี่นะ มันเปลี่ยนแล้ว เมื่อก่อนมันไม่ใช่อะผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่แน่ๆ แต่เราได้รับชัยชนะแล้วครับ คุณ mortar ครับผมอ๋อพอกด skill แล้วแบบสุดยอดเลยดู กระสุนนี่มันยิงนี่ใช้ได้เลยครับหายแล้ว จบกันความเจ๋งเมื่อกี้ หมดกันครับ กลายเป็นแบบกุยแล้ว กุยเหรอ หาว่ากุยเหรอ sniper ในยิง first เถอะ มันจะหนีไปแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่แคร์แล้วครับ เราชนะแล้ว โอเค ยิงตรงนั้นแหละ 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 ใช่เลย เดี๋ยวก็ไม่ใช่เลย มันหนีไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ยอม แต่เท่าที่รู้ครับ เราได้ชัยชนะมาแล้วครับ วิธีชนะด่านนี้ก็คือ การวาง mortar เดี๋ยวนะ sniper มันมีผลขนาดนั้นจริงๆเหรอ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ไม่ควรเป็น sniper ครับ เพราะถ้าเป็น hero เนี่ยมันโจมตีแล้วตัว regen น่ะมัน regen กลับขึ้นมาใหม่ได้ค่อนข้างเร็วใช่ไหม ตัวนี้ต้องเป็นตัวหลัก อัพผิดแล้วครับจบเกมครับเอาใหม่ จะไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ย mortar ตัวนี้เป็นตัวหลักใช่ไหมล่ะ ตัวนี้เป็นตัวทำให้เขาสามารถมองเห็นพรางตัว ใช่ไหมล่ะและอีกตัวหนึ่งอ่ะผมว่าเราไม่ควรเอาตัวที่แบบว่าโจมตีกระจายผมว่า sniper เป็นอะไรที่ make sense ที่สุด ผมว่า sniper เนี่ยแหละ make sense สุดแล้ว เพราะว่ามันจะโจมตีแบบไม่ได้ทำลายไง แล้วก็แบบใช้เงินเกือบจะพอดีด้วยผมว่าอันนี้น่าจะใช่ทางที่ถูกต้องนะถ้าเราไม่อยากให้มันยิงเยอะเราก็นี่ครับยิงมันตั้งแต่หน้าๆไปเลยแต่ถ้าไม่ไหวเราก็ปรับมาตรงนี้ครับง่ายๆคือเราต้อง ข้อที่จะชนะช่วยให้ชนะด่านนี้ได้คือเราต้องปรับจุดยิง ให้มันยิงตลอดเวลาด้วยอะ แต่ครั้งนี้ดูง่ายกว่าเดิม สวยกว่าเดิมครับ รู้สึกว่าใช้เวลาน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำสวยงามมากแบบนี้เลย sniper เพื่อไม่ให้มันเกิดเยอะ แล้วก็ เอาเจ้า mortar เนี่ยถล่มมันให้เละนั่นเองด่านนี้จะเป็นด่านสั้นๆนะหาคำตอบได้ค่อนข้างไวครับรู้สึกยอดเยี่ยมกับตัวเองมากเลย <laughs> นานๆทีได้รับชัยชนะแบบว่าชิลๆแบบนี้เนี่ยผมรู้สึก happy มากๆเลย รู้สึกแบบ เข้าก่อนแล้วก็แบบทีเดียวผ่านนะ รู้สึกว่าโชว์เหนือได้เยอะมากๆเลยอย่างนี้ยอดเยี่ยมจริงๆมีความภาคภูมิใจมากขึ้นนั่นเองครับผม โอเคครับประมาณนี้กับการเล่นในครั้งนี้มาไวไปไวนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ผมเจ็บลิ้นอยู่อ่ะมันพูดลำบากนิดนึง อ่ะผมขอดูในกระจก มันพูดลำบากครับก็เลย จริงๆไม่อยากเล่นเยอะแล้วก็จริงๆวันนี้จะไม่อยากจะอัดคลิปด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ได้ครับ ผมมีทุกคนรอดูอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องทำต่อไปไม่ว่าร่างกายจะขาดสะบั้นยังไงก็ตามนะครับแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็พูดที่มันดูเวอร์ไปงั้นแหละจริงๆมันก็ชิวๆแต่ก็แบบทรมานนิดเดียวเท่านั้นเอง โอเคประมาณนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมซานี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย และต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม